สวัสดีจ้าอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะ ดูตาดิ งานเช้า สิบโมงวันนี้ แหมมาคุณแจ๊บสปอร์ตให้ดีโอเก้าเขาเขาตื่นได้เพราะเขา ทั้งคืนไงเขาเลยตื่น เอาเลยไม่นอนเหรอ เดี๋ยวค่อยกลับไปนอนด้วยกัน ไม่หมายถึงว่านอนคนละบ้านเออต่างคนต่างนอนอะไรเงี้ย วันนี้อยู่กันที่ Thunder Dome Stadium เป็นงานเปิดตัวศึกชิงแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนี่ Birdie Black The Match ศึกฟาดแข้งแมตช์คนเข้มซีซั่นสองแล้วอ่ากับกาแฟเบอร์ดี้ก็ มีพี่ๆน้องๆอินฟลูสื่อ ผู้สื่อข่าวอาวุโสเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานวันนี้พามา เที่ยวงานเช้า
เต้นจังเลยขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนติด
เอ่อ
ไม่ได้นะติดเบอร์ดี้เนี่ยเมื่อกี้กินแบบ
ที่คอนี่อะไรที่คอที่คอนี่
ฮะ นะโม ไม่ต้อง ไม่ได้นะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละดำ มันก็เป็นไปได้นะ แต่เรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วยว่ะ พี่ไม่ไม่ใช่เลย อ่ะโอเค
ถามแล้วเหรอ
ตอบไปก่อนพี่พี่รู้ว่าดำจะถามอะไร
ฟุตบอลเจ็ดคนถามพี่กุ๋ยว่าเจ็ดคนเนี่ย ตำแหน่งไหนสำคัญที่สุด ถ้าในมุมพี่กุ๋ยที่เล่นมา
โอ้คือถ้าจะตอบแบบว่า play safe หน่อยมันสำคัญทุกตำแหน่งทุกคนเนี่ยมันสำคัญทุกตำแหน่ง
อ่า อ๋อ อ่า
ถ้าตอบแบบว่าจริงๆจังเลย
อืม
มันสำคัญทุกตำแหน่ง
อ่ะ
กองหน้าก็สำคัญนะกองกลางก็สำคัญทุกคนมันต้องช่วยกันเพราะนั้นมันสำคัญทุกตำแหน่ง
อ่า อ่า จ้ะ อืม
อันนี้ไม่ได้ตอบแบบว่าแบบเอา safe safe รอรอไม่ไม่ใช่เพราะมันสำคัญทุกตำแหน่งจริง
safe safe เลยนะ จับจริงจังเลย ไอ้หนู ไอ้หนูลูกกล้องอยู่นู่นลูก
อ๋อสวัสดีครับ
เออ มึงอยู่วงการมาได้ไงเนี่ยกล้องอยู่นู่นเออ
ขอโทษ
อ่ะจริงๆว่าเจ็ดคนเนี่ยนะถ้าสมมุติว่ามีสักคนหนึ่งที่
จ้ะ หลุดตำแหน่งหรือว่าไม่เอาไม่ช่วยเพื่อน
ไม่วิ่ง ไม่วิ่งไม่เอาอ่ะเหมือนเหมือนที่พี่เห็นดำบ่อยๆอ่ะ เพื่อนมันเหนื่อยเพียงแต่ว่าเพื่อนบางทีอ่ะเพื่อนไม่กล้าพูดถูก
เออ
อ่า
ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็เกรงใจกัน
อ่า ใช่เพื่อนมันเหนื่อยนะเวลาเล่นบางทีอ่ะ เออ
ไม่ถ้าหนูไปวิ่งเนี่ยเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์หนู
อ๋อ
อ๋อ
ในในวงการหนูมีฉายา
รอยิง
อืม
คือ
กองหน้าย่าตาย
อ๋อ
กองหน้ายาตายเพราะว่า
อ๋อหมายถึงคุณย่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ย่าเรา
ยืนอยู่
เออ
คือยืนอยู่ตรงไหน
เออ
ก็อยู่ตรงนั้น
ย่าย่าตายเป็นแถบ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าแบบไม่ใช่ว่ายิงแบบตุ้มวู้แบบอ๋อไม่ใช่
เราไม่เคย ไม่ใช่ไม่ใช่ คือกองหน้าย่าตายคือยืนอยู่ถ้ามึงจ่ายไม่ตรงตัวกูก็ถือว่ามึงจ่ายเร็ว
อยู่เป็นที่ อ่า
อ่ะ
จ่ายไม่ดี
นี่เป็นตัวอย่าง
ได้
นะเป็นตัวอย่างว่าเพราะอะไรพี่ถึงบอกเหตุผลว่าทุกตำแหน่งสำคัญเหมือน
สำคัญหมด
ใช่
กันหมด
อ่
ใช่
อ่า
าก็ฝากด้วยติดตามกันเยอะๆสำหรับฟุตบอลเบอร์เอ่อ Birdie Black The Match
The Match ซีซั่นสอง
เออนะก็ฝากด้วย
เบอร์เบอร์ดี้ Black The Match ไม่มีเบลอแน่นอน
โอ้โห เยี่ยมเลย
เป็นไง
นะสุดยอด
ช่วยแก้ให้
ศึกฟาดแข้งแมตช์คนเข้ม
ใช่
ถูก
นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้ แอบมองอยู่เมื่อกี้
มันมันอยู่ในสโลแกนอยู่ในหัวอยู่แล้วมันติดหัวมันติดหัวมันอยู่
เฮ้ย สุดยอดเลยอ่ะพี่กุย
อย่างของพี่กุ๋ยนี่ไม่ต้องกลัวคือเขาเวลาทำทำงาน
ในหัว
ไม่ต้องมานั่งเหลือบมอง
อ่า ถูกต้อง
อืม
ชื่อว่าอะไรนะ
เบอร์ดี้แบ็กเดอะแมทแมทคนเข้มเข้มเข้ม
เห็นไหม
นั่นเป็นไง
มีสามเข้มด้วย
แป๊บนึงนะมองซะหน่อยเออถ้าขนาดนี้มองสักนิดนึง
ไปไปเข้มเยอะแล้ว
โกติก็พูดไปแล้วไอ้
เออ
ฮะ
ไอ้ดำพูดไปแล้วเมื่อกี้ดำพูดไปแล้วแล้วก็เล่นปล่อยมุกไปสนุกสนุก
จ้า อ่า เพราะเดี๋ยวนี้บอลเจ็ดคนเนี่ยมันเยอะแล้วมีทั้งเดินสายมีทั้งจัดแข่งขัน
อืม
แต่ถ้าเกิดแข่งกับเบอร์ดี้เนี่ยกรรมการก็มืออาชีพ
ใช่
คือ
ฝ่ายจัดก็มืออาชีพแล้วฝ่ายไลฟ์สดก็มืออาชีพ
ใช่ใช่ใช่ ถูก
คือพอเข้ามาในมาอยู่ในกฎกติกาเดียวกันแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าเฮ้ยนู่นนี่นี่นั่นทุก
เออ
ไม่มี
อย่างทุกทีมอยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกันแล้วก็
เท่ากันหมด นี่
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือคุณได้โชว์ศักยภาพให้คนดูทั่วประเทศ
น
อืม
คือไลฟ์สดนะฮะผ่านสยามสปอร์ต
ะ
ใช่
ใช่ครับ
โหแล้วคนดูเยอะ
อาบน้ำมาหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
ทำไมทำไมทำไมนี่ยังไม่เช็ดไม่เอาผ้าเช็ดตัว
ชุ่มๆอ่ะ
ยังไม่ได้เช็ดหน้าเลยฮะ
เช็ดหน่อยเหรอ
เออ
คือบอกเลยนะคือถอดเสื้อได้ตรงนี้ถอดตรงนี้เลย
เออ
ก็แต่ง
ไม่ไหวแล้ว
อีแพนเค้กอะแต่งมึงก็แต่งตัวมาไม่ดูอากาศเมืองไทยเลยเจ๊บอกเลยนะ
ใส่เสื้อแขนยาว
นี่กูใส่แขนสั้นกูยังชุ่มเลย
ตอนแรกหยิบมาแล้วแขนสั้นเกรงใจอุ้ยงานแถลงข่าว
เออ
เว้ยมันมีมีมีโลโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออบางทีมีโลโก้เขาบอกว่าเป็นเสื้อดำห้ามมีโลโก้
อืม อืม
แล้วดูพี่จอ
แต่มา พี่จะ
คุณ
พี่จอ
พี่จอนี่
บอบูใส่เอริกเทนฮากมา
เทนฮักมาแต่เทนฮักไม่เท่าไหร่มีอยู่
เทดักเต็มเต็ม
อืม
คนหนึ่งครับ
อ่ะไม่ครับ
ที่ใส่เสื้อเชิ้ตคอปกสีแดงข้างหน้าเขียนว่าเบอร์ดี้
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค้า เออเฮ้ยคัดเลยถ้างี้คัดเลยเออ แหม ไหนๆมาถึง Thunderdome Stadium แล้วก็ขอแวะดู นี่ Official Club Store หรือว่า Mega Store ของเมืองทองกันหน่อยไป ดีจ้า นี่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  ปรเมศนี่ศูนย์หน้าทีมชาติไทยนี่ ปรเมศอาจวิไล อ่า
ร้อยเก้าสิบนะคะมีสีดำสีแดงใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ฤดูกาลใหม่ตรงนี้ สองสี่เนาะ
สองสีค่ะ
นี่แปดร้อยเก้าสิบ
มีสีดำสีแดงแต่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ยสีดำสวย สีดำสวยสีดำสวย
ก็มีเสื้อผู้รักษาประตูเสื้อ
เสื้อโกก็มีใช่ไหมจ๊ะ อ่านี่สีดำสวยงาม
สีดำไปเยือนค่ะสีแดงเจ้าบ้าน
แปดร้อยเก้าสิบ โอเค อันนี้ของปีที่แล้ว
ฤดูกาลเก่าค่ะไม่มีไซส์แล้วค่ะมีไซส์ตามที่โชว์
อ๋อคือถ้าเป็นปีก่อนๆคือจะมีเท่าที่แขวนเลย
ใช่ค่ะใช่
โอเค
มีไซส์ตามที่โชว์
อันนี้นะนี่พวกนี้ก็เป็นเสื้อลำลองเสื้อแบบโปโลนี่นะ มาริโอเว ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> มาริโอเว เว็บเมืองทองเลยนะอ่ะใครจะสั่งออนไลน์นี่ดู size chart ตรงนี้ได้แล้วก็สั่งผ่านเว็บไซต์ของเมืองทองยูไนเต็ดได้ โอเคตามนี้เดี๋ยวขอไปลองก่อนนะ
แด
แน่
้
ต้องมาอยู่ข้างนี้นะเพราะวันนี้ข้างนี้หูอื้อพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เจ๊
พอดีอีหอยรอดจ้ะได้ยินนี่ข้างนี้ วันนี้พามาเที่ยวงานคอนเสิร์ตจีนแลบ ซึ่งเรามาทำไมน่ะเหรอ ระดับเจศิลปินวงเกตเวลโซมันชัดเจนอยู่แล้ว
มาทั้งวงเลยป่ะครับเนี่ย
มาคนเดียวมาพากย์ฟุตซอล
เอ้ย
เขามีเตะฟุตซอลในช่วงพักครึ่งของคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกเลยมั้งในโลกเนี่ยที่แบบพักครึ่งคอนเสิร์ต
เมื่อวานเมื่อวานเป็นบาสเนาะวันแรกเป็นบาส
แต่มาเป็นบาสใช่เรามาวันอาทิตย์อ่าเมื่องานเมื่อวันเสาร์เขามีบาส วันนี้จะเป็นการเตะฟุตซอลของสองทีมเป็นทีมออลสตาร์กับทีมของจีนแลบผ้าคุณนิกรนอนหงาย
เฮ้ย
เป็นคู่หูกันอยู่แล้วเออที่มาประหวานออกงานวันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงบรรยากาศในงานนะจ๊ะ คนขอถ่ายรูปเขาเพียบไปหมดเลย ดูดิ
แต่เขาใส่เสื้อทีมอะไรมามาดูนะ
โด่งดัง มีชื่อเสียงแล้วใส่เสื้อทีมจ่าฝูงมา อยู่กับนิกรนอน ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะได้ไปพาต้องไปข้างในนะ ไปข้างใน
คุยหน่อยคุยหน่อยพี่โอ้โห
อืมไปข้างในพูดมาตอบมีมารยาทหน่อยไปข้างใน
แม่งไม่ครบเนี่ย
อ่า
ตอนเมื่อกี้ว่าจะเอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาอืมไม่เอาเหรอ
ไม่ตอนแรกว่าจะพูดเลยให้มันไหลออกปากอะ
อ๋อไม่ใช่ดิเอาล็อกเนี่ยอืมงี้ดิเอออ่ะวันนี้เป็นไงบรรยากาศการตื่นเต้นแค่ไหนกับการมาพากย์ฟุตซอลนี่เป็นครั้งแรกป่ะฟุตซอลเนี่ย
อ๋อ โคตร โคตรตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นโคตรโคตร
เพราะอะไรอ่ะ
ตื่นสาย
อ๋อตื่นมาเร็วๆมาเต้น
คือแบบไม่ใช่หมายถึงว่าตื่นช้าเนี่ยแหละ
อ๋อเฮ้ยแต่มาทันสมทืด
ฮะ
สมทืด
สมถืดนัดตอนแรกกี่โมง
อืม สามครึ่ง
ถึงกี่โมง
จะห้าโมงแล้ว
เออ
อ๋อนี่ฟูเมเฟสเขาขายของหมายถึงว่าเขาขนของตรงนี้เหรอ
ใช่ครับใช่เพราะว่าเขาไม่ให้เอาพวกของสดเข้าข้างในไง
อ๋อ อ๋อมันมีกลิ่น
ห้าง ห้างเขามีมาตรฐาน
อ๋อมีมาตรการ
ใช่
อืม
ใช่มันมันก็ใช้ได้ทั้งสองคำซีเรียสเนี่ยเดี๋ยวโค้ดไลน์ตกตึกเลย
คนลายตกคุยอันสูงด้วย
กลัวว่ะ
เพิ่งดูสารคดีวินแม็กแมนมาด้วยเดี๋ยวโดน
เหรอ
รู้จักไหมวินแม็กแมน
เคยคุยกันสองคน
เราเราว่าไงบ้าง
เออเขาบอกเขาเป็นเจ้าของ ดับเบิลยู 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 อี
เลยไปเยอะเลย
เขาเขาติดอ่าง
อ๋อ
เออ
นี่ก็ติดอ่างเหมือนกัน
อ๋อพูดไม่ชัดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่เห็นเหรอไม่มีซ้ำสักคำ อ่าบอก
ฝั่งออสตานี่ก็พวกรถถังจิตเมืองนนท์พี่บอยท่าพระจันทร์
อืม
อ่าก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราชพวกนี้
ครับ
จีนแลบก็จะเป็นนักดนตรีจากพวกค็อกเทลโอลี่มันเดย์อะไรนะฟาโมโซ
ฟาโมโซ
ฟาโมฟาโมโซ แล้วก็อาโดรา
อ่ามีนี่ด้วยเอเชียเซเว่น
อ่าเอเชีย
เฮ้ย
เอเชีย
ทำกันบ้านทำกันบ้าน
เอเชียหรือเอเชีย
เอเชียเอเชียเซเว่น
เอเชียเซเว่นแล้วก็มี
เป็นดนตรีร่วมสมัย
มีนี่ด้วย
มีนี่ก็ไปใช้
ใช่
มีเอลสมิธ
นาทีแลบ
อ่าใช่
ที่เป็นเรียลิตี้อยู่ตอนนี้แล้วก็มีไททศมิธด้วย
รายการดัง
ค็อกเทลก็มี
ตอนนี้สีส้มนี่คือ ทีมของจีนแลบ นี่สุดยอดมาก ส่วนสีน้ำเงินจะเป็น All Star อันนี้ดูจากเบอร์โทษนะฮะขอโทษนะ อ่านี่นี่ เบอร์ยี่สิบเก้าเช็คชื่อนะคุณแทนคุงนะโอเคมานะ
มาสายนะ
อย่าเข้าสายบ้างนะเวลาเรียนต้องตั้งใจด้วย คนละชุดอ๋อเหรอ
เลทนิดหน่อย
เอก
ฟาร์มาโซเหมือนกัน
อ๋อเอกเอก เอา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 กี่เอากี่ประตู
ต้องได้ดิเอากี่
ต้องได้ใช่ไหม
ได้ดิผมบอกแล้วแต่ละคนบอกได้เลยคำเดียวสดจากไร่
กด โหนี่เปิดคุมพีประจวบนะใช้ดาวรุ่งนะ
ไอ้แน่นอน
อ๋อลามมาถึงลามมาถึงบอลดาราด้วย
วันนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวแรกๆเนี่ยเอาพวกเอาอะไรล่ะเก๋าๆก่อนกล้องนะแล้วก็พวกค็อกเทล
เก่าๆไปก่อน อ๋อ อ่า อ๋อตัวเก่า
ไปก่อนไปก่อน
อ๋อ
เพราะพอไม่ไหวอ่ะ
อ่า
นี่
ดาวรุ่งนะ
ดาวรุ่งเลย
โอเคโอเคจัดไป
ไปผมกลัวพวกพี่แบบว่าเสียงดังคิดว่ามันแบบเสร็จ
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีจ้า จะบอกว่าเข้าในก่อนการแข่งขันฟุตซอล
ฟุตซอลด้วยกัน
เออฟุตซอลกระชับมิตร
ครับ
ระหว่างทีมจีนแลบ
ปะทะครับ
ออลสตาร์ โค้ชเตี้ยสะสมหกคะแนน เอาปรบมือนะ ของจริงอดีตนักเตะทีม ทีมชาติไทยนะ และนักเตะของจีนแลบ เอาครับ เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
นี่ฮะ ดูดูความพร้อมของทุกคนครับ
อ่า จีนแลบเลยแล้ว โดยโค้ชโย่วรวุฒิศรีมะขาม และสองคนนี้เขาเคยเล่นกันที่ไทยแลนด์กับฟุตบอลไทยโอ้โห
และนี่ครับเจ๊ครับมากับลูกทีมเลยครับ
ปรบมือนะกับ ออลสตาร์นำโดยคุณพ่อคุณย่า
รอสัญญาณนกหวีด แล้วพี่ป้องไปไหนอ่ะ ว่าแล้ว ตอนนี้เป็นฝั่งนี้แหละ ป๋าเปิดขึ้นมาเลยครับ น้องอาร์ม นี่แหละพี่มีความเร็วพี่มีซ้ายขวา สองลูเนียแม่สุดท้ายโอ้โห
สุภุเดินมาครับมาเข้ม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 ขวาเปิดเปิดที่เป็น ทีมทีม มาที่เข้มเข้มมาเก๋เก๋บอลทีนึง บอลที่นี่บอลไม่ได้ เสียง
จบกันไปแล้ว
เรียบร้อย ฟุตซอลช่วงพักเบรกคอนเสิร์ตของจีนแลบสนุกนะเล่นกันดีมากเลย
เข้มข้นมาก
เออเข้มข้นเข้มข้นก็เดี๋ยวไม่รู้อันนี้ออกก่อนหรือหลังที่เราจะไปเตะกับโค้ชครูยกกำลัง เหนื่อยนะฟุตซอลบอกให้ไม่ใช่ไม่เหนื่อย
เพราะว่าผมเองจะไหวไม่ได้ทีมเรา
เออทีมเราอะ
แต่ก็พวกเรามันคน
ต้องซ้อมดีๆ
ได้แล้วเนาะ มีพี่นิกมีเจมีพี่กุ๊ก
ได้ได้ได้ โอ้โหแต่ละตัว มีคานิวาลเงี้ยเจมส์สลิกเงี้ยตายแต่ได้สนุกสนุกก็เดี๋ยวเราติดตามอ่ะ ตามนี้เจอกัน